สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พามาปาดกระเทียมต่อค่ะมึงไงพุ่นน้องสาราเซเลอร์มูนเราอะนะถอนเอาอยู่พุ่นแล้วถอนเอาแล้วจะไปปลูกเนาะค่ะเนาะยายตาก็สิพามาเก็บเบิ่งเนี่ยค่ะ กำลังงามกำลังขึ้น เขียวเขียวเลยจ้ะ นี่ เขาก็สิมาปาดเอาเนาะค่ะเนาะ มาปาดเอาคุณนะกำลังขึ้นงามๆเขาสิมาปาดเอาน้ำมันนี่ มันจังต้นยาวพี่น้องค่ะน้ำใบไม้นี่จังต้นงามต้นยาวเนาะค่ะเนาะ ต้นยาวว่าพอละขาวงามซ้ำค่ะ ขาวขาวไฮ ขาวขาวงามงามเลยจ้ะนี่ สวยสวยเลยจ้ามาจ้าพี่น้องค่ะมาเก็บต่อจ้า นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะเด้อเป็นกำลังใจให้ยายตา กระเลิงคนกาฬสินธุ์เนี่ยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เฮ็ดลืมเว้าให้ฟัง เฮ็ดขนมกุ้ยช่ายก็แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ เขาก็ส่วนจังซี่เนาะค่ะเนาะ เขาก็ส่วนเอาแต่ต้นใหญ่เนาะค่ะเนาะ ขนมกุ้ยช่ายนี่คั่นแล้วก็ผสมใส่ไว้เนี่ย ห่อหนึ่ง ดัดแปลงไปละพี่น้องค่ะคันกุ้ยช่ายแท้ๆอยู่นี่12ต้น10กว่าต้นเนอะ50 บาทคุณเด้อ ไม่ใช่ถึกๆนะ แพงค่ะคันผักมาตะไทยนี่แพงค่ะ คันมาซื้อกินอยู่พี่ ว่าคราวเดียวก็ปวดแอวย้อนอยู่พี่น้องค่ะ ว่าคราวเดียวก็ปวดแอวย้อนอยู่ มาก้มๆอยู่จั่งซี้ ก้มๆเงยๆ สาวตัวดู <laughs> ขอขี้ตมออกจากพัวติเบิ่ง นี่ค่ะ สวยๆเลย กินจนขี้เขียวป่ะนี่ ขี้เขียวปานแมงบ้งละ กินลงไป ฮอดยามผักแล้วเนาะพี่น้องค่ะ ถึงหน้าฤดูเก็บผักแล้ว ใครชอบกินผักกินลงไป อันนี้มันหัวฝังดินเลิกเนี่ย เพิ่น จังซี่ หัวฝังดินเลิก ปวดแอววะ ปาดใบนี่ปวดแอวก็ขุดวะ <laughs> แม่นปาดใบนี่เมียกว่าขุดเด้อ พี่น้องเอ้ย มันต้นน้อยมันเลยได้ก้ม <laughs> ใครซะคอยสมัครเป็นแผนกขุดซะมื้อนี่ น้องสาลาเซเลอร์มูนว่าซั่นละงัวเฒ่าอยากกินหญ้าอ่อนพะนะ เอาก็กินอ่อนๆ แต่มันจังนุ่มแข้วเนาะพี่น้อง <laughs> กินอ่อนๆ จังนุ่มแข้ว ธรรมดาละของแซ่บ นอนอยู่บ้านบ่ได้กินเด้ คันบ่มาหาเอา
เศรษฐกิจแบบนี้
<laughs> เพิ่นสั้นเพิ่นสิว่าติไม่สูงต้องขยเยงไม่เก่งต้องขยันเพิ่นสิว่าติเนาะพี่น้องค่ะ เอาบ่สูงเขาก็เทิงเต้นเทิงเย่งแล้ว เอาบ่เก่งเขาก็ขยันหาขยันเฮ็ดเอาแล้วเนาะค่ะ
เขียนเอาว่าหนึ่ง
อะไร
นะ
เอาปาดออกดิ
แต่ว่ามันบ่งามนะ
เออปาดออก
เรียกเอาเดี๋ยวบ่ได้
ได้ไปล่างออกกับขาวเจ้าดัวนี่หางตาแซ่บ
ไม่ติดตม
เพื่อนมีขี้ตมเพิ่นว่าเพิ่นปั่นขุดอันมันนั่นนี่เลือก แข่งแต่ถูกแต่ยากแข่งแต่สิมาขี้ข้าน สันหลังยาวก็ พอดีละ พอได้กินอย่างน้ำบ้านน้ำเมียงเพิ่นแหละ บางเทียก็ข้านเป็นอยู่เด้อ FC เพิ่นว่าชอบยายตายายตาขยันพะนะ บางเทียก็ความข้านก็มีมายามอยู่เด้อพี่น้องค่ะ ยามมันท้อเนาะ ชีวิตคนเฮายามมันท้อยามมันถอย เบิ่งไปทางใดมองไปทางใดก็น่าเบื่อน่าหน่ายไปหมด มันของก็แตกซื่อๆเนาะ มันของก็แตกเนาะค่ะมันยาวแท้ๆนี่ก็ท่วมพูนละ
ว่าเขาก็แดงอีก
ว่าเขากระแดงอีกที่แท้ของก็ขึ้น สุปีสุว่าสิได้มาเก็บมันก็บ่คันได้ใหญ่นั่นเอามันใหญ่แล้วหั่นนะกูเทียบางเทียก็เลยบ่ได้สนใจ
มื้อนี้บ่มีคนเขาบ่เข้าไปในเมืองกันหมด
ในเมืองเปิดมือแรกดิพี่น้องลืมเบ้าให้ฟัง
ในเมืองเปิดแรกเลย
อันนะ เขาเจ้าเปิดร้านค้ามือแรก
อืม
คนก็เลยลั่งเข้าเมือง
ว่าปกตินี่แตกสวดๆเด้นี่ มื้อนั้นคนหลายหลาย
ไม่ใช่วันนั้นมันสวยแล้วเด้ วันนี้มันทันได้สวย
มื้อนี้ก็สวยแล้วเด้นี่ มันก็เที่ยงแล้วนี่
มื้อนั้นเฮามาตัดนะมื้อเฮาเมียออกเมียนะมันบายแล้วมื้อนั้น
มื้อนั้นเราก็มาสวยเด้ มื้อนั้นเรา
มีแต่กองงามๆสวยๆนี่แต่ว่าใบไม้บ่ได้ถมมันก็เลยบ่งักขาว ยามปาดแต่ก็อ่อนค่ะนั่นนะ อ่อนๆ ว้า
เอาไปกินล้างลำไส้ดีไขมันตับพอกคอเลสเตอรอลออกจากลำไส้เรา ไปกินสดๆคือสิบ่ไหวดอก
กินสดๆเผ็ดอยู่เด้อว่ามันเผ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะเผ็ดเด้อ
มันเหม็น มันเหม็นโพด
มันเหม็นพอ <laughs> เผ็ดอยู่เด้อบ่แม่นบ่เผ็ด
เผ็ดค่ะก็เหม็น ต้องเอาไปผัดมันถึงจะเข้า
คันเผ็ดโอ้ยคันเผ็ดพะนะคันผัดนั่นบ่มีกินเลยบัดนี้
บ่มี
กินกระเทียมหายหมดคันผัด
กินสดๆบ่ไหวดอกมันแพง บ่แนะนำ
กินสดๆก็เผ็ดย้อนอยู่ผู้อื่นบ่มักกิน
นอกจากนั้นเอาไปโรยหน้าสลัดจั่งซั้นน่ะได้อยู่ พอเป็นพิธีจั่งซี้นะ
เขาเป็นพิธีเด้
แต่ว่าก็จะกินจั่งซั้นมันก็บ่ได้วิตามินหลายมันบ่ได้กินหลายไง มันต้องเอาไปผัดได้กินเป็นจานจั่งซี้มันถึงสิได้สารอาหารหลาย มันถึงจะเห็นผลดี
เห็นผลอย่างยามมื้อเช้าแล่นเข้าห้องน้ำก็บ่ทันว่านั่นติ
มันขับออกมาไงขับพวกไขมันออกจากลำไส้เรา ขับพวกไอ้
สบายดีเด้อค่ะเด้อ
กับน้ำตาล
พี่น้องเพิ่นว่าเอามาฝากนี่เด้อยายเอ้ยอยากเอาไปฝากเลยพี่น้องค่ะแต่ยายตาก็บ่มีปัญญาเมียบ้านเด้อนี่
ปีนี้บ่ได้ไป
<laughs> 3 ปีแล้ว3 ปีที่4 ปีแล้วบ่ได้เมียบ้านค่ะ เก็บในไว้ปีที่แล้วก็ได้ว่านเด้อเพราะว่าคันบ่ว่านนี่มันก็ปงนอเนาะ เก็บต่อบ่ได้เด้อค่ะเด้อก็จำเป็นต้องว่าน ว่านให้มันขึ้นแล้วก็ต้องเก็บใหม่ จำเป็นต้องหว่านให้มันขึ้นใหม่นะคะ คันยายตาได้เมียทมที่เป็นไนนั้นได้เก็บไปฝากกันแน่นอนพี่น้องค่ะ แต่ได้กลับบ้านตอน เพิ่นแห้งเนาะค่ะเนาะตอนเพิ่นแห้งก็ได้เก็บไปฝากกันค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันโลด
เฮ็ดกระตากไว้บ่แม่น
เห็ดกระตากไว้ว่าแม่น้อยพี่น้องค่ะอันใดก็เลยก็อยากให้พี่น้องได้กินได้อยู่ได้กินน้ำ
แต่คันบ่ได้ไปตั๋วเครื่องบิน
พิษแต่ว่า
โควิด
บ่ได้ไปนี่แหละ ไม่ได้ไปใส่เลย
สนามบินปิด มันไม่ใช่ก็เลยกลับง่ายๆแต่บ่มีเวลาธุระจริงๆก็เลยไป
พยายเฟมมิ่งมาอะไรก็ตาตาพวกเธอมีแผนกลับบ่หึง <laughs>
ได้คืนยังเงิน
ได้คืนละมั้งแต่เดือนตุลาพุ่นมั้ง
ก็โชคดีตัวได้คืนจั่งซี้
พ่อใหญ่ว่าได้คืนแล้วเด้เขาก็บ่ได้สนใจปะนั่น
อ๋อดีดีดี เพราะว่าเห็นเขาเขียนคอมเมนต์ถากันผู้ใดก็ว่าบ่ได้
เออบางเข้าเจ้าบางคนน่ะเข้าเจ้าว่าบ่ได้คืนว่าสิล่ะ
เออบ่ได้คืนกันหลายซุมนั้น
แต่อันนี้แบบพ่อใหญ่ว่าได้คืนอยู่เด้
ก็ถือว่าโชคดีตัวได้คืนเพราะคนบ่ได้คืนก็หลาย
ว่ามันเงินหน่อยๆเนาะเงินเป็นแสนเนาะ
เพราะว่าเขียนผู้ใดก็บอกต้องการ
เออ เงินเป็นแสนคันบ่ได้คืนก็บ่เลี้ยงตั๋วเครื่องบินพี่น้องค่ะ ขนาดบ่ได้คืนก็สิได้เงินเด้อคือว่าสิหาได้
ได้คนที่เขาซื้อไปลางบ้านซื้อสี่คนจั่งซี้
เอาคือจังเฮียนเอานี่แหละจักคนซีแม่นบ่ซั่นน่ะ
พ่อแม่ลูก บางคนลูกสามจั่งซี้พ่อแม่เขาสิห้าคนนี่พู้นน่ะเงินบ่แม่นน้อย
เงินแสนกว่า คันบ่ได้คืนก็ เสียหลักเสียแหละพุ่นแล้ว มันมีประกันนำเด้คันผู้ซื้อบ่มีประกันนั่นจังบ่แน่ว่าสิบ่ได้คืน
คนที่ซื้อบ่มีประกันก็หลายเพราะว่ามันบ่แพงแล้วก็คิดว่ามันก็ได้ไปอยู่แล้วบ่ได้มีปัญหาจั่งซี้นะ
เออแม่น
แล้วพอดีมันมาเป็นโควิดไงมันก็เลย
เออประหยัด
ตั้งแต่ซื้อประกันมันสิเพิ่มเงินอีกจำนวนหนึ่ง
คันซื้อแบบมีประกันมันได้คืนมันได้เพราะว่าเราเฮ็ดประกัน อันนี้อยู่แล้วมันได้คืนอยู่แล้ว อันประเภทที่ว่าบ่ได้คืนเราก็บ่แน่ใจนะเว้าซื่อๆนี่แหละพี่น้องค่ะ
อืม
บ่แน่ใจนะว่าเขาเจ้าซื้อแบบบ่มีประกันหรือบ่ มันก็ดีอย่างเสียอย่างนี่แหละซื้อมีประกันมันก็เพิ่มเงินขึ้นแน่ คันซื้อแบบบ่มีประกันมันก็ถูกแน่เนาะค่ะอุ้ยกอนี้ทำไมสวยจังเลย
เมีย
<laughs> หัวขวนกันอยู่สองคนเหมือนป้าพี่น้องค่ะ <laughs> จะกองาม
ฝรั่งก็ พวกฝรั่งก็ย่างมาส่องแหมว่าเก็บอิหยังกันพวกหมู่นี้
เพิ่นอยู่ฟังพุ่นเพิ่นเดคอมาถามอย่ามาถามข่อยใกล้เด้อสนอกว่าเจ้าอยู่พุ่นแล้วเจ้าบ่ต้องถามใกล้ข่อยสนอกว่า
ย้านโควิดติ
เออข่อยย้าน เพิ่นว่าอั่นแซ่บอันแซ่บบ่แซ่บสนอกว่าอู้ยบ่แซ่บสำหรับฉันบ่แซ่บแม่นแล้วสำหรับเจ้านะตุข่อยแซ่บเนาะ
ความ แต่พอเขาบ่นั่นน่ะเขาบ่ขอเราเลยเขาย้าน เหม็นแรง
<laughs> สำหรับอันน่ะ เจ้าบ่แซ่บแล้วแต่ตุข่อยนี่แซ่บของฟรีอีกต่างหากสนอก
เห็นบ่พวกฝรั่งเขาว่าบ่แซ่บหลายเลย
กับผู้บ่กินอาหารไทยนำเด้
อืมเหม็น
อันสิมาถือกินเหม็นเด้
เหม็นก็จะกันก็บ่ซื้อรถถีบน้ำหอมอีก
ไปโลดบ่ไปนำมันนั่นติเหม็นรถว่าติ
แล้วถามเป็นหยังเธอคือเปิดรถไว้ฉันไปเก็บกระเทียมป่าโอ๊ยเปิดไว้โดนๆโลด
<laughs> แฟนน้องสาวลาเพิ่นบ่กินกระเทียมเด้อค่ะ อีหยังก่อนมาอยู่แรกๆกินกระเทียม อันบอกเมียไปนอนห้องอื่นติบึง <laughs> ผิดกันเพิ่นเด้เพิ่นว่ากว่าสิปรับตัวเข้าหากันได้พี่น้องค่ะ
คิดกันแล้ว
แต่ละครอบครัวเนาะค่ะเนาะกว่าสิ
ทุกมื้อนี้ก็นอนคนละห้อง
<laughs> 12 ปีแล้วนี่เนาะบึงนะ12 ปีแล้วยังนอนคนละห้องอยู่เพิ่นว่า มาอยู่ใหม่ๆพ่อใหญ่เราอยู่ผู้เดียวเนาะตะกี้เนาะบึงนะ
นอนนำกันอยู่ปีเดียว
อัน เพิ่นนั่น บ่กินอาหารไทยปานนั้นบัดนี้ เมียก็บ่ได้กินเด้มาอยู่ที่แรก ที่แรกก็ได้ยอมเพิ่นหมดละ ปัดเริ่มอยู่โตไปอยู่โตมาแข็งคอเท่าแล้ว ซุมื้อนี้ ปฏิวานน่ะ กินแล้วได้ไปนอนคนละห้องได้แยกกันนอนเท่าคู่มื้อนี่ล่ะเพิ่น โอ้ยผู้ขาก็สิมัก ให้ก็ สิกินฮอดสิเราสิบ่แปรงฟันพร้อมสุดดอกว่าให้นางแต่ที่แรกพ้อกันได้ไหมนางเว้าให้ฟังพี่น้องค่ะ สิบ่แปรงฟันพร้อมข้อยก็สิไปหาใส่หูดังเจ้าให้เจ้าไล่ข่อยหนีนั่นแหละ <laughs> แฮ่งมักเฮ็ดใส่อยู่ <laughs> ชินละต่างคนต่างนอนละ แต่เฮากับพ่อใหญ่ซ้อนก็ แยกกันนอนตั้งแต่ท้องบักหำพุ่นเด้
นี่ก็นอนเถียงนา
เออ แนวอันเฮ็ดตอนท้องแล้วเฮ็ดงานกลางคืนเนาะพี่น้อง ก็ได้นอนผู้เดียว บัดนี้ นอนผู้เดียวแล้วบัดนี้คลอด เพราะว่าคลอดบักหำแล้วแล้วก็นอนผู้เดียวนอนกับลูกค่ะนะ แล้วก็เฮ็ดงานสามกะ มันก็เลยเป็นชิ้น เอาไปเอามาเลยนอนนำกันบ่ได้ซ้ำ อยากไล่เสียงกล นอนบ่หลับ ติ่งคิงแฮงก็แม่นฝรั่งเด้อว่ามันควายเกียกตม อีหลีเด้บ่ได้ว่าให้เด้ ผู้ใดเป็นคือข่อยบ่ผู้ใดได้ผัวฝรั่ง ยามพลิกคิงนอนเตียงนอนเตียงเดียวกันนี่ ยามอันพลิกคิงยามเพิ่นขยับโตว่าซ่าน ว่าแม่นนั่นนอนอยู่ที่นอนน้ำ ดึบดับดึบดับอยู่นอนนำกันบ่ได้เลย มันเลยเป็นการชินกับการนอนกับลูกสองคนนอนกับบักหำสองคน พ่อใหญ่แล้วก็เฮ็ดงานสามกะ แล้วก็นอนผู้เดียวเรา อยากถามเรื่องอื่นเด้
เขาก็สำบาย
เออ อยากถามเรื่องอื่นอยากถามหยังก็ถามมาเด้อ นอนกับบักหำบักหำแต่น้อยๆนี่บ่ให้พ่อใหญ่เข้าห้องเลยล่ะ พอเชมทาสิเข้าห้องน้ำปิดประตูตั้ม เข้าบ่ได้ห้อง เจ้าบ่มีสิทธิ์เข้ามาโลดแหละ พอลูกแต่งงาน ลูกแต่งงานได้แล้วอั่น เห็นลูกไผ่ห้วยแต่มึงยังกินนมแต่มึงยังกินนมเมียกูวันนั้นติ <laughs> นิทานสมัยก่อนเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> ครูเว้าให้ฟัง แต่มึงยังกินนมเมียกูว่าติกูก็ขอกินนมเมียมึงแหน่ติ
อืมอยู่กิน
<laughs> ลูกไผ่เดี๋ยววันนี้ เพิ่นว่าไอ้ลูกชายแต่กี้มึงยังกินนมเมียกูเพิ่นว่า
มันก็ไม่
<laughs> ปอกระตังไร้ไฟไหม้ดัก อำอยู่มันทางบ่ได้ยาวคือสองกระต้าแรก
แต่ว่ามันก็อวบเลย
เออ มันอ่อนดีบัดนี้มันมีแต่เงาดิบัดนี้ คือเหมือนตัวไปผัดให้ตาดำล่ะ
อืมอืม
อ่ะ
เอาตัดละเอียดเลยเอางานด้วย
แม่นปะละเอียดเรียบร้อยแปลนไม้ลายติ
แล้วก็ได้กินแล้วทุกอย่างเรียบร้อย
แปลนไม้ลายติ
ขนาดของ ขุดมาเป็นหนาเป็นหนาคือเกี่ยวเขาเนาะ
คือถอนกล้าดิติฝีมือขนาดประท้าเพิ่นขุดผู้เดียวเด้ งวดนี่งวดว่าหันยายตาขุดให้เพิ่นงวดนี้ยายตาตัดเพิ่นขุด
ตัดบ่ทันเลย
ยายตาตัดบ่ทัน โอ้ตาย ขอข้างขอนไม้ซะละ เหลือทั้งหนึ่งว่าคันดอกกระเทียมบอกสิได้ตัดใส่แก่กันบูชาพระโอ้ยกระตาข่อย
เอาไปปลูกหลาย
เอาแล้วเด้อออกดอกหลายเสียวบูชาพระพระสิวางไดนอพะนะโอ้ย พระเพิ่นก็บ่ตีแล้วเนาะสนุกว่า พระเพิ่นก็บ่คือฝรั่งเด้เพิ่นบ่ตีเพิ่นตีบ่ได้สนุก
กินกระเทียมเสียนอยู่เป็นตัวหน่อยตัวบ่ว่าเนาะ ปลูกหลายดอกตรงหลายแน่ๆนี่
หลายก็บ่กล้าเก็บเด้สิได้ อันอยู่เฮียนเจ้าของนี่เนี่ย
ก็จะบูชาพระดอกความให้ตัดบูชาพระไหว้พระอันนี้
อันอยู่เฮียนเจ้าของเนี่ยบ่กล้าเก็บเด้สิได้ จงไว้มันเป็นไหนให้มันโลนต่อปีหน้าหั่นน่ะ
เวลามันบานมันงามเด้
เออมันนี่คันสิไปเก็บเลยแต่ต้นมันก็บ่งามเด้ พอแล้วก่อนนี่ก็พอแล้วพี่น้องค่ะ ที่พากลับเราเด้อค่ะเด้อ ไปกินอาทิตย์ละ2 มื้อพอ มาเก็บอาทิตย์ละเทีย
นี่มีตัวนึง เก็บเอาไปไปกิน ก็ได้เป็นยา มันเรื่องส่งมันกำลังออก
คุณน่ะ เต็มกระตาอีกแล้วจ้า ปะนางมาปิดคลิป
พ่อให้ยายปิดนั่นล่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้
พาพี่น้องเมียบ้านเอา
งวดนี้ให้เจ้า
มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เต็มตาแล้วเบิ่ง ตานี่ก็ผัดอยู่3-4เทียเด้อค่ะคันผัด3-4จาน 3 จาน
เดี๋ยวถ่ายไกลๆกัน
มึงไง ไปนี่ก็จะได้ไปล้างดีๆล้างงามๆกันท่านส้มผักก็ได้2กระปุกค่ะแต่ว่าอาภาสิได้กินยี่ดอกเช้าหนึ่ง
โอ้ <laughs>
โอ้ยข่อยนั่งทับข่อยเอาเกินข่อยสิได้
อันนั้นมากินสมผักเนาะ
กินส้มผักอาภามากมากกันมันส้มผัก
นี่กับคันนี้น่าจะกระตาหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
คนนั้นน้ำ
อุ้ย พอแล้วพอแล้วแหงเปิดแหงพ่อแหงงาม
เอาทุจ้า
สั่นละค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเอาแจ้งแค่ได้เมียบ้านเขาจะได้เอาไนกระเทียมไปฝากกันจ้า